พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย โฆษกพรรคพลังประชารัฐ ออกมาตั้งคำถามถึงนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ภายหลังยอมรับว่าเสียงในคลิปเป็นของตัวเองจริง โดยอ้างว่าเป็นเทคนิคการเจรจากับกัมพูชา โดยคุณปิยะค่ะชี้ว่าประชาชนต้องตัดสินว่านี่คือกลยุทธ์ทางการเมือง หรือการขายชาติกันแน่คุณปิยะยังตั้งข้อสังเกตจากคำพูดในคลิปเสียงของท่านนายกค่ะ เช่นการเรียกกองทัพไทยว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม และการใช้สรรพนามเราร่วมกับฮุนเซน รวมถึงการยอมรับว่าเป็นหลานของกัมพูชา อีกทั้งยังมีถ้อยคำที่บั่นทอนจิตใจคนไทย เช่นอยากได้อะไรบอกมา เดี๋ยวจะจัดให้ และการวิจารณ์การทำงานของทหารว่าดูเท่แต่ไม่เกิดประโยชน์ โดยคุณปิยะค่ะยังตั้งคำถามถึงท่าทีของรัฐบาล ที่ไม่เคยแสดงจุดยืนแข็งกร้าวต่อพฤติกรรมของกัมพูชาที่ละเมิดอธิปไตยไทย เช่นการขึ้นไปร้องเพลงบนปราสาทตาเหมือนทม การบุกรุกของทหารกัมพูชาพร้อมอาวุธ เหตุเผาทำลายศาลาตรีมุข การขุดคูในเขตห่วงห้าม การโจมตีไทยในเวทีประชุม เจ บี ซี รวมถึงการโพสต์ประณามไทยของฮุนเซนและฮุนมาเนต คุณปิยะค่ะระบุว่าคำพูดของท่านนายกหลายคำพูด อาจเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งสอง อนุ สี่ หนึ่งสองเจ็ด ถึง หนึ่งสองเก้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับการบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติพลตำรวจโทปิยะยังย้ำด้วยว่าท่านนายกต้องแยกผลประโยชน์ส่วนตัวออกจากผลประโยชน์ของชาติ พร้อมชื่นชมพรรคภูมิใจไทยที่กล้าแสดงจุดยืนถอนตัวจากรัฐบาล พร้อมเหน็บว่าขอแสดงความเสียใจกับท่านอนุทินที่อาจหวังให้นางสาวแพทองธารแสดงความรับผิดชอบ แต่ท่านนายกไม่ใช่รถยนต์เพราะเธอไม่มียางแน่นอน ท้ายที่สุดค่ะ โฆษกพรรคพลังประชารัฐทิ้งคำถามถึงพรรคร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์และรวมไทยสร้างชาติว่ายังรื่นเริงกับการร่วมรัฐบาลอยู่หรือไม่ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN